โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับผมหลายจาก หลังจากนะครับพูดผิดนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ไม่มีเวลานะครับเพราะว่าพี่เนี่ยทำงานนะครับทำงานไปด้วยแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนั่นเองนะครับเลยไม่มีเวลาแล้วก็รออัปเดตทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับถ้าอัปเดตมาวันไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งข่าวเลยนั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตออกมาเนาะก็จะเป็นการอัปเดตใหญ่เลยนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยจะมาแจกทางด้านของไก่ตันนะครับช่วงนี้ไก่ตันหายากนะนะครับช่วงนี้ไก่ตันหายากน้องๆคงตามหากันอยู่วันนี้ นะครับพี่ก็เลยจะมาแจกละกันนะครับย้ำว่าแจกเป็น ไอ ดี โมจิตื่นครบทุก skill นะเป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับนี่ครับ อ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวใช้ skill ให้ดูนะครับนี่ครับผมใช้ได้ครบทุก skill นะครับผมนี่เป็นไงตื่นนะนะครับถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ตรงนี้ก่อน เอ็น พี ซี ตรงนี้อ่านี่เลย ปึ๊บ Awakening อ่ะเรากดเข้าไปดูนี่ครับผมตื่นครบทุก skill ครับผมตื่นครบทุก skill นะนะครับวันนี้จะมาแจกรหัสนี้เลยนะครับมาก่อนจะไปแจกกันเดี๋ยวขอ สุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งเขาบอกว่ากระโดดสามที่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็วิ่งรอบคนสุ่มนะครับสามรอบสองแล้วก็สามโอเคนะครับจากนั้นเปิดฮาคิ นะครับอ่าฮาคิอะไรก็ได้นะครับทีนี้ มากดสุ่มไปเลยดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรนะครับใครที่มีสูตรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับมากด random ไปเลยปุ๊บกด buy กดซื้อไปเลยครับผมปุ๊บโอ้โหผล smoke โคตรเกลือนะครับนี่ครับ เกลือจัดนะครับไม่รู้ว่าในตัวมีหรือยังนะครับเก็บได้หรือเปล่าเออตึ๊บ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  อือทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเก็บก่อนดูก่อน ปึ๊บเก็บไป store ปึ๊บอ่าเก็บได้เฉยนะครับโอเคนะครับทีนี้มานะครับเดี๋ยวเช็คผลเกิดเดี๋ยวเช็คผลเกิดก่อนไม่ได้เล่นนานนะครับดูซิว่ามีผลอะไรเปิดขายบ้าง นะครับโอ้โหผลกิโลผล spin นะครับมีผลอะไรอีกผลหลักแสนอือผล dark ผล dark มาผล dark มาครับห้าแสนนะห้าแสนเบลีนะครับแล้วก็ผลหลัก หลักล้านหลักล้านโอ้โหมีแต่ผลหลักแสนเรียบร้อยดีนะครับผมมาโอเคนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับพี่มีกลุ่มแจก Robux ฟรีๆเนาะนะครับตอนนี้สมาชิกน่าจะ สามหมื่น คนละนะครับสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีจำหน่ายนะครับเสื้อนะครับราชาผลตื่นพี่ออกแบบเองนะครับในเสื้อเนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับมีโลโก้อ่าประจำช่องพี่อยู่นะครับเป็น brees channel นั่นเองนะครับใครอยากได้เสื้อเท่ๆราคาสิบ Robux ก็สามารถเข้าในกลุ่มได้เลยนะครับเข้าซื้ออยู่ในกลุ่มได้เลยนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยมีกิจกรรมแจก Robux ฟรีๆด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีนะครับก็คือ Robux ก็คือได้มาจากการซื้อเสื้อนั่นแหละนะครับก็คือจะมาแจกทางด้านของในกลุ่มนั่นเองนะครับมาโอเคเดี๋ยวขอรีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือจะแจกก็คือจะแจกรหัสนี้เลยนะครับมา เรามาดูอย่างแรกสำหรับหมัด God โอ้โหหมัด God Human mastery สี่ร้อยสี่สิบ ใช้ได้ทุก skill ครับผมนะครับมาพร้อมกับผลโมจิตื่นครบทุก skill นะนะครับผลผลโมจิในตัวนะครับนี่ครับ ครบทุก skill นะครับผม นะครับแล้วก็จะมี item อ่ะทีนี้เรามาดู item นะครับเริ่มมาก็ตึงแล้วครับผมอ่าแต่ mastery เท่าไหร่เนี่ย mastery หนึ่งนะครับผมยังไม่เก็บ mastery นะครับนี่ครับ แล้วก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับมีดาบเบเซโตะนะครับมีดาบไซเบอร์นะครับทูชิตะยามะนะครับแล้วก็จะมีพระคมคาตาคุริ นะครับอ่ะใส่ไปเลยละกัน นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโอ้โห ผลมังกรผลแดงครับผมนี่ครับ แล้วก็มีผลบิศาจนะครับหลายผลมากนะครับแล้วก็จะมีกระจกไว้ทำเผ่า วี สี่ ชิวๆนะครับแล้วก็ยังเงินเบลี่นะครับสิบสามล้านนะครับเงินม่วงเฟนเมนสามหมื่นเก้าพันนะครับเรเวลตัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตึงๆครับรหัสนี้บอกเลยว่าตึงๆเลยนะครับผมมาทีนี้ เรามาฟังกติกากันดีกว่าใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวจะแจกในคลิปเลยเนาะนะครับเดี๋ยวจะแจกในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่ารหัสนี้ได้มาจากไหนนะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนกันด้วยที่มาแจกให้นั่นเองไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ได้มาจากเว็บ Red Shop เลยนะครับเป็นเว็บจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันนั่นเองนะครับโอ้โหตอนนี้ในสต็อกเหลือน้อยแล้วนะครับใครอยากได้รีบมาจัดเลยนะครับก็จะมีโมจิตื่นอ่านี่เลยมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าพี่เอามาแจกฟรีวันนี้นะครับแล้วก็จะมีไก่ตันผลพระตื่นนะครับนี่ครับผลพระตื่นครบทุก skill พร้อม พี วี พี เลยนะครับเรเวลตันนะครับพร้อมลงดันตึงๆนะครับแล้วก็จะมีไก่ตันราคาสามสิบเก้าบาทไก่ตันเก้าบาทนะครับไก่ตันเผา วี สี่ หกสิบเก้าบาทโอ้โหอะไรจะถูกขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับดาบคู่โอเด้งเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้หมดไปแล้วแล้วก็จะมีผลเสือดาวนะครับผมนี่การันตีทุกอันนะไม่มีสุ่มนะครับคือการันตีทุกอันเลยสุ่มแค่ของในในตัวนะครับสุ่มแค่ของในตัวเท่านั้นนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้รหัสมาเล่นเลยนั่นเองใครที่ อยากเข้าเว็บนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเข้ามาสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยจากนั้นกดที่เติมเครดิตเติมเงินตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับจากนั้นกดที่อั่งเปาตรงนี้นะครับเพราะว่าระบบเนี่ยรับแค่อั่งเปานะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ แล้วก็เอาลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินนะครับพอเครดิตเข้าเนี่ยเรากดมาที่หน้าหลักนะครับหรือว่าหน้าแรกนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับนี่ครับก็จะมีให้ซื้อเต็มเลยนะครับสามารถซื้อได้เลยได้จริงแน่นอนนะครับผมอ่ะ ก็คือ สมาชิกน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแสนสองนะครับจำหน่ายไปแล้ว สองแสนหกหมื่น นะครับน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีจากช่องพี่ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการแจก ไอ ดี นะครับนานๆมาทำคลิปทีเนาะก็จะแจกยับๆเลยนะครับใครที่อยากได้ Robux นะครับมา เดี๋ยวขอเจอวัยรุ่นหน่อยละกันว่ะ นะครับมา ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่านะโอ้โหแล้วเขาเอาว่ะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย มัตตาลี่มัตตาลี่ดาบดาบคู่ไม่ค่อยนี่ด้วยดินะครับมีตะหมัดกับอ่าหมัดกับผลโมจิโอ้โหเรียบร้อยโดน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 หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนน้องน้องชายน้องชายหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหไม่โดนใช้ใช้ใช้ skill อะไรวะเนี่ย ไม่โดนไม่โดนโดนไปใกล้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  skill ใช้ดิโอ้โห เอะไรวะเนี่ยเล่นผลโมจิพี่ไม่ค่อยเก่งนะใครที่มีแท็กติกก็บอกด้วยนะครับผม โอ้โห โคตรว่าวอ่ะโคตรว่าวอ่ะโคตรว่าวอ่ะ โคตรว่าวอ่ะจังหวะเนี้ย ไม่มีดาบคู่ให้เล่นไงมีมัตเตอรี่หนึ่งไงอือหือเข้าใกล้ไม่ได้เลยอือหือต้องหลบอ่ะหลบก่อนจังหวะนี้ จังหวะนี้หลบก่อน จังหวะนี้หลบมาแล้วยังไงโอ้โหกระเด็น อือหืออือหือมาดิโอ้โหยังไม่ได้ใช้ skill เลย มาใกล้ใกล้ใกล้โอ้โห ใจเย็นลูกพี่ เราไปมั่วคนนี้ดีกว่า เราไปมั่วคนนี้ดีกว่า เราไปมั่วโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยวะ ทำไมพี่เล่นโคตรกากเลยวะมาดิ มาดิ มาดิ เกาะไม่ติดเลยอ่ะดูดิเข้าใกล้โอ้โหโดนเรียบร้อยยัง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 โดนน้ำแข็ง โอ้โหเรียบร้อย ตายเรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วสองนั้นเขาต่อยกันไหมเนี่ยเขาเขาเขาจัดกันไหมเนี่ยสองคนเนี่ย อืออย่าบอกน้ำพวกเดียวกันโอ้น่าจะต่อยกันอยู่โอ้โหโคตรเดือด <laughs> สังเวียนนี้โคตรเดือดนะครับผมนี่ครับกำลังบวกกันเลยก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาแจกรหัสฟรีๆนะครับช่วงนี้อาจจะนานๆลงทีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับเดี๋ยวถ้าอัปเดตมายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกวันเลยนะครับก็คือตอนนี้เราอัปเดตเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่เล่นแมปไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปจัดให้นะครับรีวิวให้รีวิวให้นะครับอยากให้พี่แจกของหรือว่า สอนทำภารกิจอะไรเล่นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบคำว่าสวัสดีครับ